คุณนันเห็นบอกว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
เป็นขั้นไหนยังไงครับอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เหนื่อยง่ายค่ะ แล้วก็ หายใจไม่อิ่ม
หายใจไม่อิ่มคือ ไม่ไม่เต็มปอด
ใช่ค่ะ
ทราบตอนตอนปีไหนยังไงครับ
อ๋อปีสามเจ็ด
ปีสามเจ็ด
นาน ค่ะ
เอ่อประมาณเกือบ ยี่สิบปีที่แล้ว ประมาณได้นะฮะอ่าอ่าประมาณนั้นอ่าฮะ
ได้ เป็นนานมากแล้วมันก็ไม่ไม่หายอะ
เป็นนานมาก แล้วแล้วไปหาหมอไหมครับ
หา <laughs> กินยาจนไม่อยากกินกินยาอยู่ติดติดกันสองปี
มีอาการอย่างอื่นอีกไหมฮะนอกจากเหนื่อยง่าย
แล้วก็ เหมือน hyper ไม่ค่อยนอน
นอนนอนไม่หลับหรือว่าไม่ค่อยนอน
ใช่ ไม่มันไม่อยากนอนต้องทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอนมันก็ไม่อิ่ม เหมือนกับว่านอนหลับไม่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 ซึน
หมายถึงว่าไม่ง่อยไม่ค่อยง่วง
ใช่
อู้ดีจังเลยนะฮะ
<laughs> ไม่ดีอ่ะ <laughs> มันทำให้เราเหนื่อยอ่ะ
คือเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยอ๋อเหนื่อยใช่เออเหนื่อย
ถ้าเราไม่ได้พักผ่อนไง อืมมันก็จะทำให้เราเหนื่อย
อืมอือฮึ ครับอาจารย์ครับไทรอยด์เป็นพิษนี่เกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ค่ะก็อาจจะมีสองสามสาเหตุ สาเหตุแรกก็อาจจะเกิดจากระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ
ที่ไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์ทำงานมากกว่าปกติ ก็คือหลั่งสาร ไทรอกซินชนิดที่สามและที่สี่ออกมาเยอะกว่าปกตินะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง
อืม
อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการอักเสบ การอักเสบมีการ
อืมอืม
อาจจะติดเชื้อแล้วมีการอักเสบ มันก็จะหลั่งสารมากกว่าปกติ
ครับ ครับ
อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีเป็นซีสขึ้นมาต่อมไทรอยด์ใหญ่ขึ้นมา
อืม
มันก็จะหลั่งสารเยอะกว่าปกตินะฮะ
อ่าฮะเป็นโรคพันธุกรรมไหมครับ
บางทีก็มีส่วนนะคะสำหรับไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย
อืม
คือตอนนี้หลายๆโรคเราก็เพิ่งทราบว่ามันมันมีส่วนเหมือนกันเกี่ยวกับพันธุกรรม
มันต่อเนื่องกันนะฮะ
นะคะ ค่ะ อาการก็จะเกิดขึ้นหลายอย่างแบบที่พูดมานะคะ
เออคุณนัน
คือจะเหนื่อยง่าย นอนไม่หลับ คือ ฮอร์โมนไทรอกซินชนิดที่สามที่สี่เนี่ยมันใช้ในการเผาผลาญพลังงานนะคะทำให้เกิดพลังงานขึ้นมา
ครับอืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยก็จะทำให้นอนไม่หลับร่างกายเป็นแบบยังไงอะ มันมันรู้สึกตื่นตัวตลอดเวลา
คือ alert ตลอด
ค่ะ
อ่าเหมือนคนไม่ง่วง
แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ทานเก่งมาก
อ่าทานจุ
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันอาหารที่ทานเข้าไปมันถูกเผาผลาญ สร้างเป็นพลังงานค่ะเพราะฉะนั้นก็จะหิว
ผานเร็วเผาผลาญเร็วใช่ไหมฮะ อืม
แต่หิวกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
ค่ะไม่อ้วนค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วมีมีผลด้านอื่นไหมฮะ เช่นไม่สบายง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
อืมไม่เป็นนะ
ไม่เป็นเลยเลย
ค่ะไม่เคยเป็นอะไรเรื่องจากโรคนี้ค่ะ
จริงๆถ้าเป็นเยอะๆอะนะคะ
อืม
อันนี้อาจจะไปหาหมอทันแล้วก็ได้ยาที่คุมนะคะจริงๆไทรอยด์เป็นพิษนี่อาการที่เด่นชัดก็คือตาโปนนะคะ
อ๋อ
ตาจะโปนนะฮะ
ที่จะเห็น
อืมเมื่อปีสามเจ็ดสามแปด
ค่ะ
บวมนะคะ
บวมแบบ
ค่ะ
เหมือนเหมือนเป็นปลาทองอย่างนั้นป่ะฮะอาจารย์ครับ
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าแต่ว่ามีคนที่อยู่ใกล้ๆตัวบอกว่าเออเธอเป็นอะไรตาเธอบวมบวม
คนก็ออกมาใหญ่ค่ะมันนี้แล้วแต่
อ๋อ
อันนี้ก็แล้วแต่อาการที่เกิดขึ้นนะคะถ้าอาการยังไม่เยอะมันก็ไม่ได้บวมเยอะแต่ถ้าเยอะก็จะตาโปนโตนะคะ
อืมอืม ครับ
มีใจสั่น
อืม
มือสั่นอะไรแถวๆนี้นะคะ
ค่ะเป็นค่ะเป็น
เป็นใช่ไหมฮะ
เหงื่อออกเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นค่ะ
เหนื่อยง่าย
ค่ะ
ค่ะในง่าย
อ่าหายใจเร็วหายใจเร็ว
ใช่ค่ะถูกค่ะ
ถูกไหมฮะเออเพราะว่าหายใจได้ทีละนิดเพราะว่าเหมือนปอดหายใจได้ไม่เต็มปอด
แล้วก็คือ ติดยาดมจะต้องแบบเหมือนต้องมียาดมช่วย
อ๋อก็เสียบุคลิกภาพเหมือนกันนะฮะ
โอ้เสียเสียหลายอย่างค่ะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เพราะว่ากินเก่งมากกินเก่งแบบเห็นใครเห็นผอมๆบอกว่าเออเดี๋ยวเราจะพาไปเลี้ยงพอเห็นกินหนเดียวเขาก็หายกันหมดเพราะว่าเรากินเก่ง
เออ คือกินทานเก่งนี่ไม่เป็นไรแต่ทานแล้วมันมันเหมือนกับมัน
กินเก่งมาก มัน
มัน
มันเฉยๆมันไม่ได้ว่ามันอิ่มนะมันก็ทานได้เรื่อยๆอะค่ะ
อืม อืม คือทานจุไปได้เรื่อยๆอ่าอ่าฮะอ่ะแล้วสุดท้ายใครเป็นคนแนะนำแล้วก็บอกว่าบิมเนี่ยสามารถช่วยได้
ค่ะ อืม บีมนี่อืมเพื่อนๆนะคะที่ที่เข้ามาในเอเชียนไลน์เนี่ย
ครับ อืมอืมเขาบอกว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกว่ามีตัวสุขภาพ
แล้วแล้วได้เริ่มทดลองทานยังไงครับ
อ๋อ <laughs> เริ่มทดลองหนึ่งกระปุกแรกก็ทานนานมากเพราะว่ากลัวจะเหมือนแบบยี่ห้ออื่นไง
ทานนานมาก
เพราะว่าปกตินี่นะจะต้องทานเช้าสองเม็ด
อ่าฮะ
อ่าเย็นสองเม็ด
อ่าฮะ
ก็สองเม็ดแล้วก็หายไปหลายๆวัน <laughs> แล้วก็มาเริ่มใหม่
อ๋อสองเม็ดแล้วก็หายไป
<laughs> ค่ะ
แล้วก็กลับมาเริ่มใหม่
ใช่
มันก็ไม่ดีขึ้นสิฮะ
มันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะแต่ว่าเพื่อนก็ให้กำลังใจบอกลองสิอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วนันก็ทำตามเพื่อนบอกก็หนึ่งกระปุกแรกก็รู้สึกว่า อืมดีขึ้นนะ
อือฮึ
อืม ก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้น
อ่าฮะ
หายใจอิ่ม
อ่า
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อย
มีการไปตรวจตรวจกับคุณหมอต่อไหม
ตรวจค่ะก็ยังมีอยู่
หลังจากพอทานกระปุกแรก
ค่ะยังมีอยู่
อ่าฮะ อ่ากระปุกแรกไปทาน
ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีค่าไทรอยด์เลยยังมีอยู่
ครับ
แต่ไม่เยอะมากคุณหมอบอกไม่เยอะมาก
อืม
อืม
อ่าแต่พอทานไปกระปุกแรกแล้วเป็นยังไงฮะ
ก็ต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วก็ทานมาเรื่อยๆ
ค่ามันลดลงไหมฮะ
ค่ะลง
เริ่มมาเห็นผลตอนเมื่อไหร่
เริ่มเห็นผลตอนเดือนเมษา ว่าเรา
หลังจากทานไปแล้วเท่าไหร่ฮะ
อืมประมาณสองกระปุก
ประมาณสองกระปุก
ค่ะ
ผลที่ได้คืออะไรฮะ
ก็คือ ไม่เหนื่อยอ่ะ
อ่าสดชื่นขึ้น
ค่ะสดชื่นขึ้นเยอะ
หายใจได้เต็มปอดมากขึ้น
อ๋อค่ะเต็มปอด
อ่าแล้วอาการ
ขึ้นขึ้นบันไดได้แบบ
หอบ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ค่ะ
อันนี้แสดงว่าเฝ้าดูพฤติกรรมของตัวเองไว้ตลอด
เส้น เอ่อจะดูโดยการขึ้นบันไดเอ่อสะพานลอยเซ็นทรัล
อ๋อสังเกตจากการเดินข้ามสะพานลอย
<laughs> เพราะว่าสูงมากขึ้นไม่เคยได้สักทีขึ้นแล้วต้องหยุดเพราะว่าหอบ
อ๋อขึ้นขึ้นรวดเดียวไม่ได้เลย
สะพาน ไม่ได้ค่ะไม่ได้
พอเจอชันพักต้องพักก่อน
พักสามสี่ขั้นพักแล้ว
แต่หลังจากทานไปสองกระปุก
ค่ะ
สามารถเดินรวดเดียว
ลอง ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ก็รู้ว่ามันเออมันคงดีขึ้น
เออ
แล้วก็ลองพอมาเมื่อเดือนเดือนประมาณเดือน ตุลาไปปฏิบัติธรรมที่
ครับ
เมืองกาญ
อืมอืม
ของแม่บงกฎ
ครับ
ขึ้นได้ถึงยอดเลยกับลูกสาว <laughs> ก็ว่ามันคงมันก็แฝก
ซึ่งไม่เคยเดินขึ้น
ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยเพราะว่าถ้าถ้ามีการไป ถือศีลหรืออะไรที่ว่าสูงสูงนั้นก็บอกว่านั้นก็ขอกราบข้างล่างเพราะนั้นไม่มีความสามารถจะขึ้นได้
ก็คือไม่ได้ขึ้นไปนมัสการสักทีเลย
ไม่ไม่ค่ะไม่ได้คือบอกว่าไม่ได้เลยเพราะว่า
อ๋อ อือฮึ
เหนื่อย
แล้วนี่ทานมาเป็นเวลา
ไม่เคยหยุดเลยตั้งแต่ รู้สึกว่าดีอะค่ะเดือนละหนึ่งกระปุก
เออ แล้วยังต้องทานยาหมอไหมฮะ
ไม่เคยเลย <laughs> แล้วก็ไม่เคยไปหาหมอด้วย
อันนี้อันตรายไหมฮะอาจารย์ครับ
<laughs> ก็ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะจะไปทำไมอ่ะ
ก็ แต่ที่จริง
<laughs> เนี่ย
ที่จริงถ้าจะให้ดีต้องไปตรวจนะคะ
อืม
ต้องไปตรวจว่าระดับไทรอยด์ฮอร์โมนเป็นยังไง
ว่าว่าว่าตรวจผลไทรอยด์ว่ามีค่าเหลืออยู่ไหม อ๋อ
อืม
ค่าค่าของเดือนที่แล้ว ปกติค่ะ
ออกกลับมาอยู่ในระดับปกติแล้ว
เพิ่งตรวจเพราะว่าซื้อซื้อซื้อโปรแกรมตรวจสุขภาพเดือนที่แล้ว
อือหือ
ก็ตรวจ แต่มันไม่มีเขาไม่ได้ตรวจไทรอยด์ให้เราต้องซื้อพิเศษอีกหนึ่งตัวคือตัวไทรอยด์
อ่าฮะ
ก็ตรวจปรากฏว่าปกติ
อืมอาการหอบก็ไม่มี
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นไรเลย
หายใจสั้นๆก็ไม่เป็นแล้วทานจุไหม
ไม่เป็นค่ะ ก็ยังทานได้เก่งเหมือนเดิม
ก็ยังทานจุเหมือนเดิม
ผมผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการนี้นะออกทาง
ครับ
ที เอ็น เอ็น สอง ให้เข้าไปดูใน ในเว็บไซต์ของเรา
อืมอืม
มีผู้บริโภคของเรารายหนึ่ง ที่เป็นอาการ hyperthyroid นี่ค่อนข้างจะรุนแรง แล้วผอมผอมมากๆเลย
ครับ
หลังจากที่ใช้ แคสเนียนี่นะฮะแล้วผมบอกให้ควบกับน้ำมังคุดเนี่ยนะ
อืม
เขาก็พบว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาสิบกิโล นะฮะหลังจากได้
โอ้
สามสี่ เดือน
ครับ
ก็ เดี๋ยวนี้ดูหล่อมาก นะแต่ก่อนนั้นนั้นก็คือดูผอมแห้งแรงน้อยเลย
อืม อืม
แล้วก็บอกทรมานมากแรงเรี่ยวแรงไม่มีแต่ตอนนี้สุขภาพดีมากนะครับ
ครับ
ก็จากการที่เขาใช้ เช้าหนึ่งเม็ด
อืม
ก่อนนอนหนึ่งเม็ดแล้วก็น้ำมังคุดควบถ้าหากไม่แน่ใจ
ครับ
หรือว่าอยากจะประหยัด อาร์ทิน็อกซ์เช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดลองดู
อืม
อย่างนี้ไม่ต้องทานน้ำมังคุดใช่ไหมคะ
อย่างนั้นก่อน ไม่ต้องน้ำมังคุด
เพราะว่าตอนนี้หนูก็ทานได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
อืมก็ลองเป็นเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งเป็นอาทรีนอล อ่าสีชมพูนะครับก็จะช่วย
แต่ตอนนี้เขาหายแล้ว
อ๋อถ้าอย่างนี้หายแล้ว
แล้วแล้วอย่างนี้ต้องทานไหมคะ
ทานทานเพื่อความสวยความงามเพื่อมีชีวิตอยู่ร้อยปี
อ่าหนูชอบอย่างนี้หนู
โอ้ถ้าทานเพื่อความสวยเนี่ยง่ายๆเลยการ์ซิเนียฮะ
ครับ
<laughs> ก็เช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดก็ได้
ครับพอแล้วครับ
นะครับก็เพียงพอแล้วนะครับ อ่าเนี่ยคิดได้แล้วฮะขอสวยไว้ก่อน